ที่มันที่สกปรกเลยเนี่ยเราไปลอดเลยเนี่ยมันจะแตกออกเป็นเม็ดเลย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม
อ่าจะแตกออกให้เห็นเห็นเลย
ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นพื้นที่ของ
หมดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเรามุดเราไปใส่แล้วเราลืมไปจะไปลอดเงี้ย
ประเทศ พม่านะครับเมียนมา
หรือประคำจะแตกออกเลย
อ่า
เรากำลังอยู่ในจังหวัดเมาะละแม่งนะครับ
วัดมอละแมงอำเภอพญาตองซูนะครับ
จังหวัดเมาะละแม่งอ่า พญาตองซูนะครับ ตรงนี้ก็
เมาะตะมะมอน
ลองดูอาหารการกินนะครับ พืชผักผลไม้ที่เราเห็นเห็นอยู่นี้ก็ก็ อะไรที่จะแตกต่างจากเมืองไทย
สมัยวัดจมน้ำนะผมยังทันท่านนะ
ครับ
ตอนนั้นอายุผมเมื่อสิบสองสามอยู่กับท่านเป็นลูกศิษย์อยู่
เออ
ต้นไม้ไม้ประดับอะไรก็มันเหมือนกับ
ออกได้กัน
วัดจมน้ำจมไปแล้วกี่ปีครับ
ทางเมืองไทยนะครับ
ก็
แต่ว่าการจราจรทางนี้ใช้
โอ้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าสิบหกอ่ะหกสิบเจ็ด
ขับชิดขวานะครับ
เออ
น่ะช่วงนั้น
ครับผม
บ้านช่องของประชาชนนะครับ
ก็คิดดูวัดนี้เขาสร้างมายี่สิบห้ายี่สิบหกปีอ่ะ
ก็ มั่นคงนะมั่นคง
ครับผม
แต่ว่ารู้สึกว่าเป็น
เรา บวกลบคูณหารกัน
หมู่บ้านที่เก่าแก่หน่อยนะครับ สิงหสีนี้เป็น เกือบเป็นเกือบเป็นร้อยปีนะครับถึงจะเป็นสีนี้ได้ แล้วก็กระเบื้องก็จะเป็นรุ่นเก่าๆที่เราเคยเห็นนะแผ่นเล็ก แผ่นเล็กนี้ก็จะเปลืองเรื่องตัว
ที่นี่ชาวบ้านจะไม่ค่อยสร้างบ้านด้วยไม้นะครับเพราะไม้มันถือว่าเป็นของธรรมดา
ไม้ระแนง ไม้แปรนะครับ
เหรอฮะ
ไม้มันเยอะ
อ๋อ
อ่าถ้าสร้างอะไร
นี่ก็ตลาดของเมาะละแมงนะครับ
สร้างด้วยไม้ถือว่าคน
คนสร้างบ้านไม้คงมีตังค์นะ
เรามาดู ศิลปะและดูภาษานะครับดูการก่อสร้าง
ที่นี่ไม้ตันนึงประมาณเจ็ดแปดพันนี่ เนี่ยร้านคนร้านคนไทยเยอะมันไปไม่ได้ เนี่ย เนี่ยร้านเพื่อคนไทยทั้งนั้นที่หลังใหญ่ๆ
ครับ
สร้างบ้านไม้แต่ตัดป่าหมดแล้ว
การออกแบบนะครับ ดูการก่อสร้างนี้จะรู้ถึงการออกแบบแล้วก็ ชีวิตประจำวันว่า
ตลาดก็จะมีแบบว่า
ให้สะดวกไปทางด้านไหนนะครับ
ที่นี่พวกขนมพวกอะไรเพราะที่นี่กฎหมายก็จะแรงเกี่ยวกับคดีชิง ชิงวิ่งราวข่มขืนเนื้อปล้นอะไรเนี่ยเขาฆ่าทิ้งเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดกันนะครับ
แต่ร้านทองเขาก็ดูไม่หวือหวาถ้าถ้าสมมุติว่าพวกวิ่งราวหรือว่าจะขโมยนี่โดนอะไรคะ
เขาให้
ลงปุ๊บก็
ถ่ายฟุตบอลกับใครมาให้ผมเนี่ย
เจอ
เขาเขาเขาแชทส่งให้ผมเขาบอกว่า เอ้มีบอลสองคนแต่ละคนเนี่ย เนี่ยเขาถ่ายรูป
นี่ก็มาถึงตลาดทองเลยนะครับ
ถูกกว่านึกว่าที่นี่ถูกกว่า
ร้านทองก็ตั้งแผงวางอยู่ตามตลาดสดเลยนะครับ ก็ตลาดเครื่องแต่งตัวนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องประดับตลาดเครื่องประดับนี่อยู่ ยาวตลอดเลยครับเครื่องทองเครื่องเงิน ครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดสดครับ ครับตัวนี้มาดูนะครับผัก มีมะระแล้วอันนี้ผักอะไรนี่จะดูสักไม่เข้าใจแล้วครับยอด
นี่อะส้มปล่อย
ยอดกระเจียว
เก็บมาในกระเป๋าอะ
ก็ปล่อย เนี่ยส้มปล่อยนะ ผักชีฝรั่งมันเทศนะครับ ผักก็ยังไม่มีอะไรแปลกนะมันเหมือนบ้านเรา
没吧？怎么？
อันนี้ก็เป็นกล้วยก็มันเหมือนบ้านเรานะครับกล้วยมะพร้าว เอาละครับมาดู พวกปลา
แน่
ปูนะครับปูนเนื้อปูนกินกับหมากนะครับมีปูนแดงปูนขาวนะครับแล้วก็หมากเบลอเลยนะหมากหมาก นี่ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะครับขนม ขนม มีขนมอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
ขนมข้าวเหนียว
ขนมข้าวเหนียว อ๋อทีนี้เป็นหมากแห้งหมดแล้ว หมากแห้งหมากสด นะครับ นี่ก็ไม่รู้จักแล้ว
เรียกอะไร นั่นสิหนูเรียกว่าอะไร ผักต้มไม่ได้กินสดอย่างเดียว อันนี้เม็ดไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ยเม็ดเอ เอเอซับบอย
เหรอ
น่าจะใช่
เริ่มจะไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักอะไรอันนี้
<laughs>
ใช่ป่ะ ถ้าลำจริงๆมันเป็นเป็นลูก
เนี่ยอันนี้ที่กำลังกินเนี่ย น้ำเต้าหู้ อันนี้อะไร นี่ก็
ถั่วต้ม
ถั่วต้มอืม ขนม
พม่า
ขนมอะไรอ่ะ
เป็นขนมข้าวเหนียวขนมสามเหลี่ยม
เอาแล้วเหรอ
ปลาแห้งนะครับ ไม่รู้จะมีรู้จักบ้างไหมนะครับ นี่ท่าทางจะเหมือนปลาหลด กินหมากกินพลู ใบใหญ่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรนะครับ แต่ร้านนี้เป็นร้านขายหมากพลูนะ ตลาดนี้ตลาดใหญ่นะครับ
นี่อะไร
มีตรอกซอกซอยขาย
ใบยาสูบวะหรืออะไร
อ๋อใบ ครับก็ขอยุติการรายงานตลาดนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับรายงานเกี่ยวกับตลาดพญาตองซูไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืม
ใบยา
คลิกคำว่าติดตามด้วยนะครับ